ฮาลาลร้านเด็ด by ตราแม่ครัว ข้าวผัดแกงเขียวหวานเนื้อสไลด์และติ่มซำกับร้าน R.C.Yah
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ R.C.Yah นะคะ เป็นเจ้าของร้าน R.C.Yah วันนี้จะพามาชมเมนูเด็ดของร้านก็คือข้าวผัดเขียวหวานเนื้อสไลด์แล้วก็มีติ่มซำด้วยนะคะ เราลองไปชมกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกนำเครื่องแกงเขียวหวานผัดในกระทะให้หอมใส่เนื้อสไลด์ชิ้นพอดีคำและใส่ผักใส่ข้าวผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มความหอมคลุกเคล้าอีกนิด เป็นอันพร้อมเสิร์ฟกับเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานเนื้อสไลด์มาต่อด้วยเมนูติ่มซำตั้งน้ำซุปให้เดือดเหยาะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มความนวลของน้ำเมื่อเดือดได้ที่ก็นำมาราดบนตัวติ่มซำบอกเลยว่าน่าทานมาก และอีกหลากหลายเมนูน่าลองที่ร้าน R.C.Yah พิกัดเวลาเปิดปิดอยู่ในแคปชั่นนะทุกคนมาโดนกันกับร้านนี้ R.C.Yah สนับสนุนโดยตราแม่ครัว